ใบเตยอาร์สยามตอบชัดสถานะฟิล์มรัฐภูมิเปิดใจทางน้ำตาหลังหย่าดีเจแมนพัฒนพลค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือหนาหูของซุปตาลูกทุ่งใบเตยอาร์สยามว่าได้เลิกรากับสามีดีเจแมนพัฒนพลแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือไม่ทำเอาหลายคนสงสัยหนักมากค่ะ รวมไปถึงมีข่าวลือเตรียมแต่งงานกับนักร้องหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิหลังจากลือสะพัดหย่าดีเจแมนล่าสุดใบเตยได้เปิดใจหลังมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงแททแททณร้านโซวาได้เคลียร์ทุกประเด็นค่ะ ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าหย่าตั้งแต่ก่อนเป็นข่าวแล้ว ขอไม่ลงรายละเอียด มันก็แย่และส่งผลหลายอย่าง ซึ่งที่ผ่านมาไม่ได้ออกมาพูดเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนของครอบครัว เรื่องข่าวกับฟิล์มไม่ขอพูดถึงคนอื่น ยืนยันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะด้วยความเป็นเพื่อนร่วมค่ายก็ได้มีโอกาสทำงานด้วยกัน งงหลังมีข่าวก็ได้คุยกันเรื่องข่าวมันไม่มีอะไร ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับใบเตยด้วยค่ะ ขอให้ผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้